สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงาน EV Power Energy อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะวันนี้อาร์มอยู่ที่หน้าไซต์งานบ้านลูกค้าครับครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแล้วก็ติดตั้งเสร็จในวันนี้นะครับ ก็คือบ้านหลังนี้นะฮะอ่าเป็นไฟขนาดหนึ่งเฟสนะครับ เราก็เลยนะครับติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน เจ็ด แผงนะครับ แผงเป็นขนาด สี่ร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะครับอ่าของยี่ห้อหลงกินะฮะอ่าแผงยี่ห้อหลงกิเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่ได้นะครับของเรื่องการผลิตไฟนะฮะเป็นอันดับหนึ่งของโลกณตอนนี้ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับททางทีมงาน EV Power Energy เราก็เลยเลือกใช้แผงยี่ห้อลองกินะครับในการติดตั้งให้บ้านลูกค้านะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นของหัวเว่ยนะครับขนาด สาม กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟสนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาดูบรรยากาศโดยรอบ อันนี้แอดมินยืนอยู่บนหลังคานะครับ หลังคาแบบนี้นะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทนะฮะหลังคาเมทัลชีทนะครับในการติดตั้งเนาะเดี๋ยวแอดมินมาให้ดูนะฮะเราต้องใช้นะครับ hook นะฮะ hook เมทัลชีทในการติดตั้งนะตัว hook เมทัลชีทจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินอาร์มให้ดูนะฮะนี่ครับ hook เมทัลชีทเราต้องเลือกใช้อุปกรณ์นะฮะให้มันถูกต้องกับงานนะฮะถ้าเป็นหลังคาเมทัลชีทก็ต้องใช้ hook เมทัลชีทนะครับหลังคานะฮะมันจะมีอยู่สามแบบเนาะหลังคาแบบนี้เรียกหลังคาเมทัลชีทนะฮะถ้าเป็นหลังคานะครับกระเบื้อง ซี แพ็ค ก็ต้องใช้ hook ซี แพ็ค ในการยึดรางนะครับถ้าเป็นหลังคากระเบื้องลอนนะฮะก็ต้องใช้ hook นะฮะกระเบื้องลอนในการยึดรางในการติดตั้งนะฮะถ้าเลือกใช้อุปกรณ์ในการติดตั้งผิดนะฮะ มันจะยึดเกาะได้ไม่ดีนะฮะอายุการใช้งานก็จะน้อยนะฮะน้อยลงอ่า อ่าเดี๋ยวแอดมินอาร์ม ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับอ่าบ้านหลังนี้นะคะขนาด สาม กิโลวัตต์ หนึ่ง เฟสเนาะเลือกใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อ่าทิศที่ติดตั้งนะคะเราเลือกหันแผงไปทางทิศใต้นะคะทิศใต้เป็นทิศที่นะครับรับแสงแดดได้ดีที่สุดเนาะอ่าเพราะฉะนั้นในการติดตั้งแผงนะคะ เลือกทิศแรกในการติดตั้งก็ควรจะเป็นทิศใต้เป็นอันดับหนึ่งนะครับทิศอันดับที่สองก็เป็นทิศตะวันตกนะฮะอ่าส่วนทิศอื่นนะฮะไม่ค่อยเหมาะสมกับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ Optimizer เข้าร่วมด้วยในการดึงแสงแดดจากทิศที่เหมาะสมมาดังทิศที่ไม่เหมาะสมได้นะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินอาร์มให้ดูนี่นะครับรูปแบบแผงเนาะแผงลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าแผงนะครับเป็น mono half cell cut นะครับจะเห็นว่านี่เป็นแบบนี้นะฮะ mono half cell cut เป็นแผงรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะตัว mono half cell cut เนี่ย จะสามารถรับแสงแดดได้ดีที่สุดจะสามารถปรับสภาพตัวเองนะครับรับให้รับแสงแดดได้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นสภาพแบบไหนเนาะ จะคลึ้มนะครับหรือว่าจะมีฝุ่นหรือว่าจะมีออกฝนหน่อยมันก็จะสามารถปรับสภาพตัวเองได้เนาะให้รับแสงแดดได้ดีที่สุดนะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินอาร์มจะจะหันกล้องไปให้ดูนะฮะว่าการติดตั้งเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเดินไปเรื่อยๆเนาะอ่าอยู่บนหลังคานะครับนี่ครับ อ่า แผงเป็น mono half cell cut นะครับของลองกินะครับขนาดนะครับสี่ร้อยนะครับห้าสิบห้าวัตต์นะครับ นี่จะเห็นการเก็บงานเห็นนะครับเราจะใช้ท่อเหล็กนะฮะเดินบนหลังคาเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับนี่ครับ อ่าบ้านหลังนี้ติดจำนวนเจ็ดแผงเนาะก็เอาเจ็ดนะฮะคูณสี่ร้อยห้าสิบห้าก็จะได้ สาม จุดหนึ่งแปด นะครับ อ่า สามจุดหนึ่งแปด กิโลวัตต์นะฮะเดี๋ยวแอดมินจะพาลงไปดูการเดินสายเก็บสายเข้าภายในบ้านและไปดูบริเวณการติดตั้งอินเวอร์เตอร์ครับไปดูกันเลยครับให้ดูนะฮะจากมือแอดมินเนาะนะอันนี้คือเฟกอ่อนนะฮะเดินจากตัวแผงมานะครับแล้วก็มาเป็นท่อเหล็กนะฮะ เดินเลาะขอบมาตามมุมบ้านนะฮะแล้วก็เข้าโค้งด้วยเฟกอ่อนนะครับอ่าบ้านหลังนี้นะฮะลูกค้า request ว่าไม่ต้องการที่จะให้เจาะเนาะ เจาะผนังอะไรเราก็จะใช้วิธีการแก้ไขแบบนี้นะฮะเพื่อความสวยงามด้วยเนาะครับอ่าเป็นแบบอ่าครับผมนี่ครับนี่ครับการเดินนะครับเดินสายเก็บมาเป็นท่อเหล็กเนาะ เข้ามาเป็นท่อเหล็กเสร็จปุ๊บนะก็มาเก็บนี่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไปข้างในเนาะ โอเค นี่ครับ พอเข้ามาข้างในนะฮะสายไฟที่มาจากไฟโซล่านะครับก็จะมาที่บล็อก พี วี ซี นะครับหลังจากเข้าบล็อก พี วี ซี ก็จะขึ้นไปบนฝ้านะครับ เราจะเดินบนฝ้าด้วยท่อเฟกนะฮะอ่าเดินบนฝ้าเป็นท่อเฟกเก็บสายเข้ามานะครับหลังจากเดินบนฝ้ามาเป็นท่อเฟกแล้วก็จะมาลงตรงนี้นะครับเพื่อให้นะครับไม่มีสายระยงระยางเพื่อเกิดให้เกิดความสวยงามนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะฮะก็จะวิ่งมาเข้าที่นี่เลยครับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ตู้ control ของเรานะครับนี่ครับผม จะเป็นประมาณนี้นะฮะในการติดตั้งของทีมงาน EV Power Energy เนาะอ่าอันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด สามกิโลวัตต์หนึ่งเฟสนะครับตอนนี้ก็ทำงานปกติครับอ่า ตัวนี้เป็น main breaker ของทางบ้านนะครับอ่าแล้วก็มาที่ตู้ control นะครับก็จะแบ่งเป็นตู้โซล่านะครับก็มีทั้งไฟ ดี ซี และ เอ ซี เนาะครับผม
ก็ปกติถ้าใช้งานก็คือขึ้นตลอด ถ้ามันเด้งลง ถ้ามันพลิกลงใช่ไหมครับ ลองเอาขึ้นดู ถ้าสมมุติว่ามันเป็นติดกันสามครั้งก็โทรเรียกได้